สวัสดีครับ พบกับผมมาเฟียเกตเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยว มาแล้ว เออ มาแล้ว โอเค สวัสดีครับ พบกับผมมาเฟียเกตเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Supreme Duelist ในทำคลิปที่เกี่ยวกับทำฆ่าบอสกันนะครับ วันนี้ผมก็นะ ฆ่าบอสเลเวล 4 มาเลย บอสในครั้งนี้ผมจะใส่สีม่วงแล้วก็ใส่กันเลดนะครับ ตามกฎของที่ผมสร้างขึ้นเอง นั่นก็คือผมจะใช้สุ่มไอเทม ส่วนเขาบอสก็จะใช้ไอเทมของบอสแต่ละตัวไปนะครับ บอสที่ผมมาทำในครั้งนี้ แน่นอนครับ ธานอสนั่นเอง Infinity Gauntlet อยู่ไหนนะ นี่ไง เจอแล้ว และผมก็ขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ใส่เหมือนเดิม เขาว่าไม่ต้องใส่ดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีสกินของ ไม่มีหัวของไอ้ธานอสนะครับ ด่านก็จะเป็นด่านนี้ ด่านที่ไม่มีวันตาย นอกจากฆ่ากันตายเท่านั้น แค่นี้นะครับ พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง Let's go บอสเวล 4 โอ้โห ได้ของเกรียนอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ได้ของเกรียนอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ คลิปจบไวแน่งานนี้ เพราะว่าผมจะเล่นแค่บอสเดียวในแต่ละคลิป ใช่ อุ้ย เต็มหัว อุ้ย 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 ผมจะตายเอาง่ายๆนะเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้มันมากเกินไป ปาไป หัว <laughs> หัวเฉย หัวแตกไปสิครับ หัวแตก ไปทางนู้น ไอ้ระเบิดนี่จงไปทางนู้น อู้ ลืมดู อุกกาบาต เฮ้ย เกือบโดน อุ้ย แตก โอ้ คลิปจบไวอย่างนี้ งั้นผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นบอสเดียวในแต่ละคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมเล่นไปแล้วได้ระเบิด <laughs> ของเกรียนดีเลยนะครับเนี่ย ของเกรียนจริงๆ และสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมสนับสนุนผมด้วยการกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย